สาวเบลลาพูดแล้วค่ะ เปิดหนุ่มตัวจริงเบลลาโผล่มอบดอกไม้ถึงหน้าบ้านค่ะต้องบอกว่าประกาศเป็นโสดอย่างเป็นทางการล่าสุดมีหนุ่มคนใหม่เนี่ยหอบดอกไม้มามอบให้ถึงบ้านค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะจะพาทุกท่านไปติดตามสำหรับสาวเบลลารานีกันละค่ะเจ้าตัวเองเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากเลิกลากับอดีตแฟนอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ไปชีวิตก็ใช้ตัวเองแบบเป็นโสดแต่สวยละค่ะแน่นอนว่าสำหรับละครที่กวาดเรตติ้งให้กับเธอและเป็นที่รู้จักกันอย่างมากก็ต้องยกให้กับบุพเพสันนิวาสเป็นเรตติ้งที่แบบว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ละครไทยค่ะหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานในบันเทิงเข้ามาไม่ขาดสายเลยออกมาโพสต์ประกาศโสดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่แฟนคลับสะดุดตาแน่คือได้รับดอกกุหลาบค่ะจากหนุ่มคนนี้ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มน้อยที่หน้าตาดีไม่เบาค่ะเขาคือลูกของเพื่อนสนิทสาวเบลล่าและหนุ่มน้อยคนนี้ก็นำดอกไม้มาให้ถึงหน้าบ้านด้วยแน่นอนสาวเบลล่าได้รับดอกไม้แถมยังถูกใจไม่น้อยเลยทีเดียวถึงแม้ว่าตัวเธอจะยังไม่โฟกัสเรื่องความรักแต่ดูว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไม่เหงาเลยแหละค่ะคงจะมีหนุ่มๆมากมายที่รอต่อคิวมาจีบเธอยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละค่ะ